ในอดีตชาวบ้านหากุ้งเหล่านี้จากลำห้วยคริตตี้ ผักชีฝรั่งและตะไคร้หาได้จากรั้วข้างบ้าน ทั้งหมดถูกนำใส่หม้อ ก่อนจะปีนหาผลมะขามจากต้นที่ปลูกไว้ข้างครัว มาเพิ่มรสเปรี้ยวให้กับเมนูในวันนี้ เมื่อต้มจนหอมได้ที่ก็ปรุงรสตามใจชอบ กลายเป็นดุงเทยสะดอง เมนูที่ชาวกะเหรี่ยงคิตตี้ กินได้ทั้งเช้าสายบ่ายเย็นเพื่อเรียกพลังก่อนออกไปทำงานในไร่ แต่เมนูดุงทุยสะดองกลับกลายเป็นแค่ของอร่อยในอดีต เมื่อกรมควบคุมมลพิษลงพื้นที่ห้วยคริตตี้ทำการเก็บตัวอย่างสัตว์น้ำเพื่อสำรวจปริมาณสารตะกั่ว และพบว่ากุ้งคือสัตว์น้ำต้องห้ามชนิดสำคัญที่มีปริมาณสารตะกั่วในระดับสูง ซึ่งผลจากการสำรวจพื้นที่ทุกๆสามเดือนของกรมควบคุมมลพิษตามคำสั่งของศาลปกครอง พบว่านอกจากกุ้งแล้ว ยังมีสัตว์น้ำชนิดอื่นที่มีสารตะกั่วปนเปื้อนในระดับสูง รวมทั้งผักบางชนิด และน้ำจากลำห้วยที่มักมีค่าเกินมาตรฐานในช่วงหน้าฝน
ปัญหาของปลาที่ตรวจสอบสุ่มทั้งบนทั้งล่างเลยนะในในลำธารเนี่ยนะครับมีเกินมาตรฐาน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งวิธีการเนี่ยเราก็แนะนำว่าถ้าจะกินปลาเนี่ยอาจจะกินได้แต่ว่าให้มีการพิจารณาดูว่ากินเฉพาะเนื้อนะครับ ส่วนกุ้งเนี่ยมีเกินมาตรฐาน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนี่ก็แนะนำว่าไม่ควรกินส่วนปูกับหอยเนี่ย ตัวอย่างที่ตรวจพบทั้งบนล่างๆเนี่ยนะครับเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้กินปูกับหอยกะเพรากะเพรากับผักชีฝรั่งนะครับที่มีปัญหาเพราะว่ามันเป็นพืชที่ล้มลุกแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีการดูดสารอาหารขึ้นไปพื้นที่ของบริเวณที่นี่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะไม่อุดมสมบูรณ์ด้วยธาตุอาหาร เอ็น พี เค นะครับเพราะฉะนั้นเวลาผักพวกนี้มันดูดอาหารไปเนี่ยมันก็ไม่รู้จะดูดอะไรมันก็เลยดูดตะกั่วขึ้นไปเพราะฉะนั้นวิธีการแนะนำเองคือว่าถ้าเกิดเราสามารถทำให้พื้นที่นี้อุดมสมบูรณ์ไปได้ปุ๋ยเนี่ยนะฮะมี เอ็น พี เค เยอะเนี่ยไอ้พวกพืชพวกนี้ก็จะเลือกดูด เอ็น พี เค ขึ้นไปจะไม่ดูดตะกั่ว เราพบว่าช่วงหน้าฝนเดือนกันยาเนี่ยครับ คุณภาพน้ำ มีเกินเกินมาตรฐานเกินมาตรฐานที่ทางราชการกำหนดสาเหตุก็คือว่าในช่วงหน้าฝนเดือนกันยาเนี่ยมันจะมีการกวนของ ของฝนแล้วก็มีการกวนขึ้นมาเลยตะกอนมันฟุ้งขึ้นมาแต่ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยได้มาตรฐานนะซึ่งเราก็แนะนำว่าในช่วงเกินมาตรฐานเนี่ยไม่ควรใช้ประโยชน์นะครับแต่ว่าผมก็ยังแนะนำว่าช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปกินน้ำในลำธารหรือว่ามีการใช้น้ำ ในลำธารของห้วยคลิตี้ก็อาจจะใช้น้ำจากประปาภูเขาหรือน้ำจากฝนใช้ไปก่อน
จากวิถีชีวิตที่สามารถพึ่งพาธรรมชาติ แต่วันนี้กลับต้องใช้เงินจากการทำไร่มาซื้อหาอาหาร แม้พวกเขาจะรู้ว่าสัตว์น้ำและพืชบางชนิดมีสารตะกั่วปนเปื้อน แต่เมื่อทางเลือกมีจำกัด จึงต้องเลือกว่าจะเสียเงินมากขึ้นเพื่อซื้ออาหารราคาแพง หรือยอมเสี่ยงเลือกกินสัตว์น้ำในลำห้วยดังเดิม
มันจะมีรถเข้ามาขายรถจากข้างนอกเข้ามาแต่ส่วนมากก็เขาก็ไม่ได้มาทุกวันบางทีถ้าเราจะกินเราก็ต้องหาจากในห้วยนั่นแหละกินกันอืม
อืมแล้วเราไม่กลัว
ก็กลัวก็ต้องกินอ่ะมันไม่มีให้เรากินอย่างน้ำก็ต้องใช้น้ำในห้วย
ส่วนมากเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงกันก็แต่น้อยคนครับผมก็ส่วนมากเขาจะกินแต่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้ครับผมว่าอย่างจะซื้อตลอดก็ไม่มีตังค์ซื้อกันนะก็ต้องพึ่งในแม่น้ำอยู่
ชาวบ้านคริตี้ล่างได้รับเงินชดเชยหลังจากชนะคดี เงินกว่าครึ่งนำไปสร้างประปาภูเขา เพื่อทดแทนแหล่งน้ำที่ปนเปื้อนสารตะกั่วจากลำห้วยคริตี้ เงินอีกส่วนถูกนำมาใช้จ่ายเป็นค่าอาหารและค่ารักษาโรค ที่ทำให้รายได้จากการเกษตรไม่เพียงพอสำหรับใช้จ่ายในส่วนนี้อีกต่อไป ความหวังของคนหมู่บ้านคริตี้ตอนนี้จึงอยู่ที่กระบวนการฟื้นฟูลำห้วยซึ่งกรมควบคุมมลพิษคาดการณ์ว่าจะเริ่มลงมือทำทันทีในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วรัญญาจันทราทิพย์ถ่ายภาพ ขวัญชนกเดชเสน่ห์สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews ที วี รายงาน